ครับพี่น้องประชาชนนะสวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพทุกท่าน อ่าตอนนี้ก็อยู่นะสถานที่คลองครับผมน้ำเขาสูบจนแห้งครับผมแห้งแค่นี้ แค่ขาโอ้โหดูปลาครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูปลานะ <coughs> มีปลาลิมไหมครับมีปลาลิมไหม ไม่ได้มาสักอย่างอ่ะ <coughs> ผมไม่ได้ลงนะครับผมอยู่ข้างข้างตะลิ่งครับผม ตะลิ่งมาซันครับ <coughs> ไม่ได้ไหมเอาแม่ได้อะมันแม่ไม่ได้อะ รูปมันซอยแม่ไม่ได้อะ เอาละ ลงน้ำไม่ได้ครับท่านผู้ชม อยู่บนตะลิ่งแล้วกันนะดูบรรยากาศไปครับ ใครได้ตัวใหญ่กระโชนะครับใครได้ตัวใหญ่สูงเด้อโสข้อกล้องครับ โอ้ปลาซ้อยปลาซ้อย ปลาลิมผมมีไงปลาลิม <laughs> เดี๋ยวต้องปลาซ้อย <coughs> แม่ขี่รถไปเอาเหรอ <coughs> โอ้ไปแล้วปลาสร้อยครับคุณครับผมจะซูมมาพอเด้อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปลาสร้อยปลาสร้อย ตัวใหญ่แล้วครับ สร้อยปลาสร้อย เวียงไปแล้ว ปลาลิม ฮะ นั่นปลาลิมมันยังมีตัวอยู่วะเนี่ย นี่อยู่เนาะ ดูโอ้ปุ่นปลาสร้อยโดดปุ่นนะ เสียดายเนาะผมมีเรือเนาะขี่เรือไทยเลยเนาะ ขี่ไปแต่ลิงมาได้อะมันจริงไง เออเราขี่เรือ เดี๋ยวเรือดำน้ำไหม <coughs> นี่ครับเป็นไงครับได้กี่ตัวครับวันนี้ครับ
ได้แล้วเก่งข้องครับ
เกินข้องครับผมเอาไป
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยปลาสร้อยเอา นี่บรรยากาศเลยครับ ไปไปเรื่อยๆ บรรยากาศเลยครับ แต่แน่ไม่เยี่ยมแปมบอกกันน้องกี่แค่ลงนะ <coughs> นั่นครับ ผลแรกครับม่อนครับครับม่อนคะแนนครับผมพี่น้องประชาชน เนี่ยครับผม อืม แต่หมดเลยทั้งทั้งกล้องทั้งเนี่ยหมด อันนี้ก็แวนเหกันไปครับ ฝั่งนี้ก็ยกยอครับ แวนเห เดี๋ยวผมจะไปใกล้ๆให้ดูนะท่านผู้น้องเออท่านผู้น้องท่านผู้ชม บรรยากาศ นั้นได้ปลาปลาเกตนะครับบ้านผมห้องปลาเกตได้แท้ภาษาไทยก็ห้องปลาขะเยงเด้อภาษากลางเด้อ เอา เอาไม้ตกเฮ้ย ดูครับผมปลาดุกปลาดุกมีเงี้ยงครับผมถ้าบ่มีเงี้ยงก็เป็นปลาลิมครับ โอ้ปลาขะแยงครับผู้รับซูมไกลๆครับผมผู้รับพี่น้องประชาชนบน บนนะครับผม ไปแม่เดี๋ยวผมตกแนมเนี่ยเลย เออเอากระเป๋าแม่แต่กระตกโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวก่อน ถ้าผมตกแนมก็ไปแห่นะ โอ้ไปครับไปซอยครับผม บนครับแวนแล้วครับ
ยก
นี่แหละเก็บนักอยู่
เออเมียนี้กันเฮีย
เอาแล้วครับเวียงไปแล้วครับผม
กันแค่ที่เขา
โอ้โอ้
ยัน
หลุดไปเหรอเหรอ
ลุงมาแล้ว
ไปให้จับไม่เขาโอ้ย
ของปูนครับของปูกับแวนเหครับฝั่งนี้กับแวนเหครับผม โอ้แปดซิวกระโดดแปดซ้อยกระโดดครับผม <coughs> บนเกียร์ติดจำเห็นไหม
หมอตัวแม่
อืม
เฮ้ย เนี่ย
นะครับ
แต่ยัง
โอ้
ไปครับไปครับผม ปลาลิมว่าปลาดุกครับผมว่าปลาซ้อยปลาซิว
มันอยู่นอกของ
อยู่นอกนี่
ที่ไหนเลย
โอ้ว่า
โอ้
เลย
ทางเนี่ยทาง
แล้วตะตะแวทอดมันอยู่นอกเนี่ยเนาะ นี่ทางนั้น
มีเซ็กมันนั่นหรอ
เอานะครับพอจำครับยกขึ้นมาครับรอบนี้จะได้ตัวไหม ไม่มีสักตัวครับผมมีแต่ความว่างเปล่า
ไอ้ไปตึงไปได้
ใครฟังซ่องผมเนี่ยนะครับคนที่ติดตามดูนะ
ตอนเล่นกับหมวน
ใจแซวคนเดียวเด้อใจแซวคนเดียว
เป็นลบ
<coughs> ไปเปไปไทยคนเดียว โอ้บ่มีบ่มีเข้าเร็วด้วยนะ
เอ๊ะ ม่วนนะบ่ปูนนะบ่
<coughs> มีครับมีไหม
ปูนนะบ่
นี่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 
โอ้แบบซอยครับตัวเจ็ดแงมครับผม ไปขอบคุณครับพอจำครับ
จำไม่ได้ครับ
โอ้จำมาเข้าครับเข้าแปดสิวตัวครับโดดแห่ไปแล้ว ลอดหูปองครับผม
ต้นหูฟองครับ
มันก็แย่นะก็ตั้งนั้นล่ะ ได้ตีไหม
เนี่ยเมียมัน
ส่วนทำปุนครับคนวันนี้คนจัดไหลครับผมน่าจะแม่มสักร้อยเนาะครับผมเอาเต็มห้องเลยครับ <coughs> เอาสักร้อย <coughs> ปุนครับ โอ้แปะ แปะไปทางด้านหมดละ นั่นบ่คุณนะ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามามัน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 ป่าน้องห้องป่าปี้ถ้าจะให้ดีห้องมาตึงปี้ตึงน้อง ตะรีบล่วงกับมา
อ๋ออันนี้หลวงว่าเธอเอาไปหมดละ
เอาบ่ <laughs> มาเหลียวนี่มันต้องเหลียวเออ <coughs>
ยายดูว่าที่บ้านตามแม่ที่อันนี้
ไปแล้วครับเวียงมาแล้วครับลุงนานครับโอ้โหเก็บหัวโอ้ครับผม
อ๋อ ก็ช่วยมันได้
ซอยไปซอย
เอ๊บ เจ็บ
ตอดทีเต้นตัวหนึ่งบ่ได้ <coughs> ยกขึ้นมาครับ แทมทะละแลมแทมแทมแทมโอ้บ่ได้สักตัวครับผม
มันเลิกที่ได้
การอยู่ตรงกลางนี่
นะ
การอยู่กลาง
กับป่ามันอยู่กลางก็ถึงว่ามันลงกลาง
คลิปนี้ก็เบิ่งกันยาวๆไปเด้อพี่น้องประชาชน <coughs> นี่นี่
พ่อหนุ่มลี่ ลี่แล้วหนุ่ม ลี่ไอ้นี่แล้วหนุ่ม
โอ้โหขี้ดิน <coughs> หมานหมาน ยกขึ้นไปแล้วครับยกขึ้นไปแล้ว เออบ่มีเลย โอ้มันให้แอร์กล้องครับผม มันให้แอร์กล้องบ่เข้าจับสักตัวเลยนะ อืมตัวเดียวเขาเนี่ยแค่เขาเนี่ย บ่ได้สักตัวครับผมยกกันหลายรอบแล้ว บ่ได้ละ
ถ้าโน้ตจะไปเอาออกสื่อนะเตอร์
บอกครับ
บ่ได้บ่ได้ มันมีสักตัวอะแปะ <coughs> มันน้ำมันเหรอ มันบ่คุ้นเนี่ยนะคุ้นเหรอ
เดี๋ยวนั้น
มันต้องกดกวน
มันมามีแบบกวน เล่นมีกวนก็เดียวไปอยู่โมงเดียวมันจะคุณเนี่ย มันลุกมาตึงอยู่นี่
ปกติ
<coughs>
เอาดินมาตวน
อ่ายกกันเข้าไปครับผม
รอดแน่
ตัวแงมๆเนาะ พวกได้กี่ตัวเนี่ย โอ้ปะโอนมา <coughs> ผมมี
เอ้ห้างไง
นี่แห้งไปเดียวปลาหลีมไม่ได้ปลาหลีม อืม อืมปนปลาตีมก่อน
โละเนี่ยนะ
ปลาปลาตีมมือแปบสายซุ่มครับผมเงียบอยู่คนเดียวปน ปนครับปลาตีมครับมือแปบสายซุ่มปนหอนเตาโอครับ
ว้านี่ก็ได้ปลี
เอ้ปลาหลีมฮะสูด้วยปลาหลีมปลาหลีมเอ้ปลาหลีมหัวโมนครับผม
แปะรีบแต๊ะ
หัวโมนครับต่อไปเยี่ยหัวนิ้วโป้นะครับผม ท่านผู้ชม
นี่
โอ้แท้ตัวย่อยเนาะตัวตะเข็นเนาะ
เอ็นใจเป็นมันนะ
มันตึงเหลีย
เหลืออยู่เหลืออยู่ ในแนมมีแปรครับในแนมมีขี้เปอะครับผมจะมี
อันนี้ก็บอกว่านี่ เนาะ
ปั้นนะครับผม ยกกันไปครับอันอย่างบ่มีใครได้แปรเลยครับ โอ้ยแปดแปดซิวรอด แต่ จับหมดเลย
ออกไปเลย
ปุ่นปุ่นปุ่นหอ
มันอยู่โน่นป่ามัน
no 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 no
แม่มันบอกแม่ เออได้เอาเตมันไปมัน ลอยดีๆแล้วจ้ะ
อ่ะปูเบิ่มลงเหรอ
อ๋อไปแล้วครับตัวหนึ่งครับนั่นระโดดเต้ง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 ไหนปุ่นครับได้จับหมดครับพออย่าพี่น้องประชาชน ปุ่นนะท่านผู้ชมครับผม
เจ็บ
อ่านี่ก็ได้ครับผมนี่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  ข่าวแข่วนะครับผม เออได้ได้ไหมได้ไหม ยอมได้ไหม
เออ
มาขึ้นติดเดียวแผลผม สั้นแล้ว
จำไม่ได้
โอ้ให้ปลาลิมปลาลิมมียังได้ป่ะครับ อ๋อปลาลิมมียังเลยพวกปลาลิม จังได้นั่นนะแกฟันนะแก นี่นี่โอ้นี่เป็น
นี่มัน
ข้าวของเลยดู
เก็บเองเนี่ย จะไปไหน
อ่าพอครับยกยกผมรอบหนึ่ง
มันบักขึ้นละ
เต็งเต็งเต็งโอ้บ่มีครับ
อ่าก็
โอ้
อันนี้มืดไปปุ่นเอง
มีแค่แต่ว่ามันเป็นป้าเกต
เอาปลาเกต
ปากเก็บนักแกเอามีแม่จมเบ็ดอันนี้
เออนักกว่ามีเด้อ ไอ้ที่ถ้าเอากองข้างหลังที่ว่าไม่ได้เด้อ
ตั้งไว้อยู่
เออหักเงี้ยงไว้ครับ
พอ
โอ้ปุ่นปุ่นปุ่นโอ้สองตัวครับแซมตัวครับ โอ้ละปุ่นละ <coughs> นายจำโอ้ปากเกตนะ ปากเกตจัดแหล่เหรอ อืมเอาปลาซิวรอด เอาเขาได้ปลาลิมครับปลาลิมครับ ตะปูนครับตะปูนมันจะได้แปะครับ
ก่อน โอ้ย
อันนี้นะแข้งอันนี้แข้งเลยจำเนี่ยเอ
งงสุปนี
อเวียงครับผมพอดูเวียงเหมาะตัวเด้อ เหมาะกระดงนะครับ <coughs> โอ้ปะเกียดนะ
มันบังคับเนี่ยเนี่ย
เอายกกันไปครับอัพโดดแล้วนั่นละสวยอ่ะโดดเอาออกออกจำเฉยเลยครับผม ออกได้จะได้ฮะนะ <coughs> คุณครับพอตะปูนครับ ได้ครับ ได้ครับเงียบกิ๊บ โอ้
นั่นเตะลูกแดงไว้อ่ะรถอ่ะ
เออคนนั้นนัก เจ๊ทอดแหมรอบนี่นะ <coughs> น้องเจ๊ได้แหมรอบนะ โอ้โดนครับเอาแล้วครับโดนปากเกตแต่ละคนครับผม ปากเกตหรือปลาขยิงนะครับผมไหลขนาด <coughs>
ปล่อยลิงเกต
แปมไม่แน่ไหมฮะ ซอยป่ะ เออปุ่นแล้วครับปุ่นเวียงเข้าแห่หัวสุกปุ่นครับ ได้บ่ได้บ่ฮุ แต่ซอยกระโดดกระเด็นเลยครับ <coughs> เอากระยัด แต้มไทยไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับวิถีชาวบ้านครับผมเนี่ย ทำกันไปครับกินกันไปหากินกันไป แต่ซอยไปซอย แต่เกล็ดนี่เนาะทอดเนาะ เนาะเกล็ดเนี่ย <laughs> ตัวมันใหญ่ <laughs> ยัง เอาครับยกครับยกยกยังครับยกยัง <coughs> ยังครับ <laughs> กำลังแห่ที่แห่ที่ครับแห่ที่ครับแห่ที่ที่ดินลม เออ <coughs> อันนี้มันผิดไหมสุปะเนี่ย
เก็บใส่ยางอันอย่าเอารถไปละ
อืมเอาลงไปละ
คือนั่นบ่ะ
บนนะครับมันก็แวนเฮกันไปครับคุณครับ
ระบายเด่น
เก็บละ
ช่วยลุงเองขึ้น
ได้ได้ได้ เอาครับ
ช่วยขึ้น
พี่น้องครับ
มานขึ้นอยู่นั่นนะ
เดี๋ยวผมจะช่วยแม่รถไถขึ้นนะครับ <coughs> พอไปก่อนครับ
ไอ้น้องไปเก่ง เออ
อืม
เออขึ้นได้เลย ช่วยลุงเอา ช่วยลุงเอารถขึ้น
เอาครับ
โต๊ะกระบอกได้รับแกนไป
มาหนูเป็นออมเป็นออมครับเป็นออมแหล่ปุ้น เพราะแหล่ปุ้นไปได้แหล่นี้ไปไม่ได้ เอาครับผู้ชมครับท่านผู้ชมพอกันต่อครับ เอายกกันไปสักกำหนึ่ง <coughs> แต่มัน แต่มันมีครับผมแต่มันตัวบ่ค่อยใหญ่ครับตัวใหญ่ผมเล่นไปแล้ว คุณ
ช่วยสามคน
โอ้
จะ
ไกลๆครับผม ซุ่มอยู่ครับซุ่มอยู่อยู่พุ่นไกลๆพุ่น ไปไปไป ไปไปไป โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็ประมาณนี้เลย คนจับปลาประมาณนี้ครับปลามันก็โดนนี่เอาไปรอบสามแล้วครับ นี่รอบเก็บตกครับผม ตัวเล็กตัวใหญ่ว่ากันไป ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับ